สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนในเรื่องด้านการเงินและก็พร้อมที่จะจ่ายค่าตัว63ล้านปอนด์ให้กับสโมสรนาโปลีเพื่อคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮมไปร่วมทีมพร้อมทั้งอาจจะเสนอค่าเหนื่อยที่สูงลิบลิ่วให้กับโอซิมเฮมเพื่อดึงดูดใจให้เขาย้ายมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้และแม้ว่าวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับจะเคยแสดงความปรารถนาที่อยากจะมาเล่นในพื้นที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเม็ดเงินที่สูงขนาดนั้นยื่นเข้ามาเขาก็อดใจไม่ไหวนะครับที่อาจจะต้องย้ายไปเล่นในลีกฝรั่งเศสก็ได้นะครับเพราะว่าลีกฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังเป็นลีกในยุโรปอยู่แตกต่างกับลีกซาอุดิอาระเบียนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านแมนยูเองก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดและก็กำลังพิจารณาแผนสำรองโดยอาจจะเสนอข้อตกลงแบบสลับตัวกันเกิดขึ้นก็ได้นะครับโดยแมนยูเนี่ยจะเอาอาเลฮาโด garnacho ดาวรุ่งวัย 20 ปีของแมนยูเนี่ยไปเสนอให้กับนาโปลีเพื่อลดค่าตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮมลงนะครับทั้งนี้นะครับก็ยังมีการรายงานเสริมเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างโอซิมเฮมกับรูเบน อโมริมอาจจะเป็นปัจจัยชี้ขาดแต่ถ้าว่าทางสโมสรปารีสก็น่ากลัวเหมือนกันในเรื่องของการเงินเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีเงินสำรองในการใช้จ่ายเพื่อดึงดูดนักเตะเข้ามาร่วมทีมของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์มากแตกต่างกับสโมสรแมนยูที่กำลังปรับโครงสร้างการเงินใหม่และแม้ว่าวิกเตอร์โอซิมเฮมจะให้ความสำคัญกับการเล่นฟุตบอลในอังกฤษแต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัวเขาเองเพราะเขาจะเลือกข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับเขารวมถึงเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาด้วยซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับที่นาโปลี จะเอาวิกเตอร์โอซิมเฮมเนี่ยห้อยไว้เลยนะครับเพื่อที่จะเตรียมขายในช่วงซัมเมอร์และทางนาโปลีก็รอข้อเสนอกับสโมสรเหล่านั้นอยู่ที่จะยื่นเข้ามาโดยพวกเขาเนี่ยจะรีบพิจารณาข้อเสนอเหล่านั้นให้เร็วที่สุดนะครับและจะมาพิจารณาว่าข้อเสนอสโมสรไหนดีที่สุดถึงจะปล่อยให้นักเตะรายนี้ย้ายออกจากทีมได้นะครับก็คือว่าอยากได้เงินนั่นแหละเอามาพิจารณาเรื่องเงินก่อนสโมสรไหนยื่นเงินที่ดีเข้ามาก็พร้อมขายให้กับสโมสรนั้นเกือบลืมไปเลยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับสโมสรนั้นๆเนี่ยก็ต้องผ่านไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยเนื่องจากว่านักเตะเองนะครับก็ต้องการไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในขณะที่แมนยูเองก็ต้องทำตัวเนี่ยให้ได้แชมป์ยูโรป้านะครับเพื่อคว้าตั๋วไปลุยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็การไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของแมนยูจะเป็นที่ดึงดูดนักเตะตัวเก่งๆระดับท็อปของโลกเนี่ยเข้ามาสู่ทีมได้ถ้าเกิดว่าไปไม่ได้เนี่ยมันก็ยากแล้วนะครับที่จะดึงนักเตะคนนั้นเข้ามาเว้นแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะไปปิดดีลดาวรุ่งเข้ามานะครับเหมือนที่เป็นข่าวทุกวันนี้นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับการแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงจะเป็นศึกระหว่างสโมสรแต่ก็ยังเป็นบททดสอบความสามารถของแมนยูในการดึงดูดดาวดังภายใต้ข้อจำกัดทางการเงินและความไม่แน่นอนของตารางการแข่งในยุโรปด้วยเพราะฉะนั้นนะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารแล้วนะครับว่าจะเก่งมากแค่ไหนที่จะมีสปิริตมี power ดึงนักเตะระดับโลกมาร่วมทีมแล้วก็รูเบน อโมริมเนี่ยจะสามารถทำผลงานให้คงเส้นคงวาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้คว้าแชมป์เพื่อเอาตั๋วไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่นะครับในส่วนนี้เนาะ เราก็ต้องมารอดูกันนะครับในช่วงซัมเมอร์ว่าทีมงานชุดนี้ของแมนยูที่มาบริหารจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับในส่วนนี้อันนี้ก็ตามรายงานจากคริสวิลเลอร์ผู้สื่อข่าวจากเดลี่เมล เกรแฮมเบลลี่ผู้สื่อข่าวจาก TBR ฟุตบอลและก็กีมีสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานตรงกันแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูกำลังเตรียมแผนเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกอย่างเป็นระบบสำหรับตลาดหน้าร้อนนี้โดยพวกเขาเนี่ยได้ตั้งเป้ารายชื่อกองหน้าเอาไว้5คนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยได้เลือกมาแล้วอยู่4คนอีก1คนเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่ โดยสโมสรแมนยูนะครับกำลังดำเนินการอย่างรอบคอบซึ่งพวกเขาจะพิจารณาจากเกณฑ์สำคัญ3ประการได้แก่ 1. ศักยภาพของผู้เล่นที่มีอายุไม่เกิน 26 ปี 2. ความเหมาะสมกับระบบการเล่นของโรเบน อโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่ และ 3. ความยืดหยุ่นทางการเงินที่สอดคล้องกับกฎ Financial Fair Play และแม้ว่าในตอนนี้นะครับยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่ออย่างเป็นทางการแต่แหล่งข่าวก็ต่างคาดว่าอาจจะมีซุปตาระดับยุโรปนะครับมารวมอยู่ใน list รายชื่อที่พวกเขาได้ list เอาไว้ก็ได้ ซึ่งมีแนวโน้มประมาณนี้นะครับ 1 ก็คือดูซานวาราโฮวิชนะครับ 2 วิกเตอร์โอซิมเฮม 3 วิกเตอร์โยเคเรสและ 4 เลียมดีแลบส่วนคนที่5เนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่ารายชื่อ 4-5 คนที่เพิ่งกล่าวมาสักครู่นะครับก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจที่ชัดเจนว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ปัจจัยทุกอย่างของแมนยูเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่า1นะครับผลการแข่งขันยูโรปาลีกเป็นยังไงถ้าได้แชมป์ยูโรปาแล้วก็จะมีโอกาสเข้าไปเล่นในรายการ UCL ก็จะมีเงินบางส่วนงบประมาณบางส่วนนะครับที่อาจจะมีการเพิ่มงบให้กับการซื้อนักเตะก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าไปไม่ถึงฝันนะครับไปไม่ถึง UCL เนี่ยก็อาจจะได้เพียงแค่20 ล้านปอนด์30 ล้านปอนด์40 ล้านปอนด์อะไรประมาณนี้นะครับไม่น่าจะเกิน50 ล้านปอนด์หรอกนะครับ ส่วนปัจจัยที่2นะครับก็น่าจะเป็นความสำเร็จจากการขายนักเตะชุดเดิมนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าแมนยูจะขายใครบ้างนะครับ1ก็ sancho rashford แอนโทนี ก็มีหลายคนอยู่นะครับที่จะปล่อยออกจากทีมเนาะก็เมื่อปล่อยพวกนี้ออกจากทีมแล้วก็ต้องมารอดูกันว่า การขายนักเตะเหล่านี้ต่อทีมเนี่ยจะได้เม็ดเงินเท่าไหร่แล้วก็จะสามารถเสริมทัพเนี่ยเข้ามาได้กี่คนนะครับ และก็3นะครับก็ดาวสุดท้ายแล้วก็เป็นการแข่งขันกับสโมสรอื่นๆนะครับซึ่งสโมสรอื่นๆก็ให้ความสนใจเป้าหมายของแมนยูเหมือนกันโดยเฉพาะสโมสรเชลซีกับสโมสรอาร์เซนอลเป็นสโมสรที่สนใจผู้เล่นรายเดียวกันกับสโมสรแมนยูและทั้งสองสโมสรนี้นะครับก็เหมือนจะมีงบประมาณในการเสริมทัพมากกว่าแมนยูอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูเองก็ตั้งเป้าจะปิดดีลให้ได้ภายในต้นเดือนกรกฎาคมเพื่อให้ผู้เล่นใหม่มีเวลาปรับตัวในช่วงปรีซีซั่นอย่างเต็มที่ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการปรับตัวและก็ทำความเข้าใจกับระบบการเล่นของรูเบน อโมริมมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟิชเยสนะครับจะออกมารายงานว่าถ้าเกิดว่าในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนะครับแมนยูสามารถขาย casemiro ออกจากทีมเพื่อปลดล็อกเรื่องการเงินนี้ได้นะครับ แมนยูนะครับก็จะไปเริ่มเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับฮาคานคาฮาโนกลูนะครับกองกลางทีมชาติตุรกีของอินเตอร์มิลานเพราะว่านะครับนักเตะรายนี้นะครับถูกประเมินว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการเติมเต็มช่องว่างถ้าเกิด eriksen ย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยนะครับในช่วงซัมเมอร์เนี่ย eriksen จะย้ายออกฟรีค่าตัวโดยแมนยูไม่ได้อะไรแต่ก็เหลือคนหนึ่งนะครับอย่าง casemiro เนี่ยพวกเขาขายได้พวกเขาจะไปปิดดีลนักเตะรายนี้มาร่วมทีมทันทีเพื่อที่จะให้มีนักเตะสับเปลี่ยนหมุนเวียนในตำแหน่งแดนกลางไม่ให้มันตกบกพร่องนะครับ สำหรับนักเตะรายนี้นะครับก็เป็นนักเตะวัย 30 ปีกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงนะครับด้วยสถิติ 7 ประตู 12 แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมาจุดเด่นของเขานะครับก็คือความสามารถในการจ่ายบอลแม่นยำทั้งระยะสั้นและก็ระยะไกลรวมถึงการยิงไกลที่เฉียบคมนะครับซึ่งตรงกับความต้องการของรูเบน อโมริมที่ต้องการผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในการคุมจังหวะเกม อย่างไรก็ตามนะครับการเจรจาเนี่ยอาจจะไม่ง่ายนักสำหรับแมนยูเนื่องจากว่าทางสโมสรอินเตอร์มิลานก็ไม่ต้องการจะปล่อยตัวผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมแม้ว่าอายุเข้าเลข 3 แล้วเพราะนะครับทางอินเตอร์เนี่ยก็มองว่านักเตะรายนี้เนี่ยยังเป็น key man คนสำคัญในการคุมเกมของพวกเขาอยู่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าแมนยูจะตื้อเอาให้ได้เนี่ยการประเมินราคาค่าตัวของเตะรายนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 35-40 ล้านยูโรนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่แมนยูจะซื้อนักเตะรายนี้ได้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะขาย casemiro ในราคาเท่าไหร่นั่นแหละครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลอรี่วิดเวลผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูเนี่ยอาจจะถอนตัวจากดีลของวิกเตอร์โยเคเรสก็เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดว่าสปอร์ติ้งลิสบอนตั้งราคาไว้สูงเกินไป และราคาค่าตัวเกินตามที่พวกเขาตั้งมาตรฐานเอาไว้นะครับก็คือว่าเซอร์จิมแรตคลิฟนี้เขาตั้งราคาค่าตัวนักเตะแต่ละคนเนี่ยไม่เกิน50ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญาเข้ามาถ้าเกิดว่าใครเกินเนี่ยก็อาจจะไม่เซ็นด้วยนะครับเขาตั้งไว้ประมาณนี้เป็นนโยบายของการบริหารอีนีออสนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าพวกเขายกเลิกความสนใจกับวิกเตอร์เกเคเรสเนี่ยแมนยูเองก็มีแผนสำรองนะครับก็คืออาจจะไปเซ็นสัญญากับเลียมดีแลบกองหน้าดาวรุ่งวัย22 ปีของสโมสรอิปสวิชทาวน์นะครับที่มีราคาค่าตัวถูกกว่าและก็มีแนวโน้มอีกว่าจะถูกกว่านี้ด้วยถ้าเกิดอิปสวิชทาวน์ตกชั้นนะครับคือตอนนี้นะครับค่าตัวของเลียมดีแลบเนี่ยถูกประเมินว่าอยู่ที่35ล้านปอนด์แต่ถ้าอิปสวิชทาวน์ตกชั้นนะครับค่าตัวของน้องเนี่ยจะลดลงเหลือ25ล้านปอนด์นั่นเองอีกทั้งนะครับทางด้านเลียมดีแลบเนี่ยก็เหมือนจะมีความคุ้นเคยกับเจสันวิลค็อกนะครับผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอีกด้วยเพราะพวกเขาเนี่ยเคยร่วมงานกันในสมัยที่อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งอาจจะทำให้ดีลนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นในการเจรจานะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าแมนยูจะได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมง่ายๆนะครับนอกจากแมนยูที่สนใจเลียมดีแลบแล้วเนี่ยมันก็ยังมีสโมสรใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกที่สนใจจะเซ็นสัญญากับเลียมดีแลบเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดว่าทีมไหนรีบยื่นข้อเสนอไปเนี่ยทีมนั้นก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้น้องเขาไปร่วมทีมแต่ถ้าเกิดว่าทีมไหนยังช้าอยู่ยังเล่นตัวอยู่นะครับก็อาจจะพลาดโอกาสในการเซ็นสัญญากับน้องเขาก็ได้นะครับในส่วนนี้นะทั้งนี้นะครับทางลอรีเวลเนี่ยก็ยังได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายครั้งนี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดของทีมแมนยูก็คือชุดบริหารชุดใหม่นี่แหละที่ไม่ยอมถูกบีบด้วยราคาที่เกินจริงเหมือนสมัยแต่ก่อน และก็ยึดมั่นในแผนระบบที่พวกเขาวางเอาไว้ในเรื่องของการซื้อนักเตะในเรื่องของการปรับโครงสร้างการเงินในเรื่องของการคัดสรรนักเตะที่ตรงกับระบบของผู้จัดการทีมในปัจจุบันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก TBR ฟุตบอลนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรเอเวอร์ตันและก็สโมสรเวสต์แฮมเป็น2สโมสรที่แสดงความสนใจวิกเตอร์ลินเดเลิฟอย่างชัดเจนที่สุดโดยเฉพาะสโมสรเอเวอร์ตันที่อยู่ภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยที่คุ้นเคยกับสโมสรแมนยูเป็นอย่างดีแล้วก็น่าจะรู้ DNA ของสโมสรเป็นอย่างดีด้วยนะครับนอกจากสโมสรนี้ที่สนใจเลิฟแล้วนะครับก็ยังมีสโมสรไบรตันคริสตัลพาเลซแล้วก็สโมสรวูฟแฮมตันที่จับตาดูสถานการณ์นักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดอยู่เช่นกันขณะที่ในต่างประเทศนะครับสโมสรเบนฟิก้าแล้วก็สโมสรที่อยู่ในลีกเยอรมันนะครับก็สนใจ นักเตะรายนี้อยู่มิใช่น้อยนะครับซึ่งก็เป็นที่เชื่อกันดีนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เราสาวกปีศาจแดงจะไม่ได้เห็นพี่เลิฟใส่เสื้อสีแดงแมนยูอีกแล้วล่ะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าเจ็บมานานนะครับไม่ค่อยได้ลงอีกอย่างอายุเยอะค่าเหนื่อยก็แพงนิดๆนะครับแมนยูมองว่าปล่อยดีกว่าแล้วก็ซื้อนักเตะที่อายุไม่เกิน26ปีมาร่วมทีมซะดีกว่าสร้างทีมใหม่อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ